ป๋าต้อยท่านศรัทธาในองค์หลวงปู่ศิลามาก จึงได้พูดกับผมเอาไว้ว่า อยากอาราธนาหลวงปู่ไปที่บ้าน มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ป๋ามีศรัทธา อยากถวายให้หลวงปู่เพื่อสถิตในพระพุทธศาสนา แต่เนื่องจากช่วงนั้น ผมกำลังเตรียมงานโคตรเหนือดวง จึงไม่ได้กราบเรียนหลวงปู่ด้วยตนเอง ก็เลยอาศัยพระครูวิดีโอคอลให้ ผมได้กราบเรียนตามความที่ป๋าต้อยพูดมา หลวงปู่นิ่งไปสักพัก แล้วหยิบกระดาษมาวาด ท่านวาดรูปแล้วโชว์ให้ผมดู ท่านบอกว่า พ่อใหญ่ต้อยจะให้องค์นี้ ผมไม่เคยไปบ้านหลังนี้ของป๋าต้อยเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป๋าต้อยจะมีหรือไม่ พอถึงงานวันโคตรเหนือดวง ผมจึงหยิบรูปวาดของหลวงปู่มาให้ป๋าต้อยดู ปรากฏว่าบ้านป๋าต้อยมีพระนับพันองค์ แต่มีที่เหมือนหลวงปู่วาดเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้น และเป็นพระที่ในใจป๋าอยากจะถวายหลวงปู่พอดี พระองค์นี้เป็นมรดกตกทอดของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งป๋าได้มามูลค่าหลายสิบล้านบาท พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้สำคัญนัก มีพุทธศิลป์งดงาม ยุคเชียงแสนสิงห์สาม ฐานฉลุหาชมได้ยาก หลวงปู่ถวายพระนามว่า พระเจ้าแสนสุข ต่อไปนี้พระพุทธรูปองค์นี้ในอนาคต จะมีผู้คนมากราบไหว้มากมาย เรื่องนี้สำหรับใครหลายคนอาจเป็นเรื่องบังเอิญ แต่สำหรับผมมันไม่บังเอิญ เป็นเรื่องปกติของหลวงปู่ และผมก็ชินซะแล้ว เรื่องเล่าจากอาจารย์ลิง